ฮัลโหล
จะพูดพรุ่งนี้ก็ได้นะยืนอยู่อย่างนั้นแหละ พรุ่งนี้ก็ได้
วันนี้หนูจะมาซ้อมฮอกกี้นะคะกับพ่อข้างนอก ครั้งแรก
เฮ้ย
มาซ้อมฮอกกี้เรื่องที่เราชอบกันนะคะเรื่องฮอกกี้ HONEY
อันนี้ไหม
แม่ขอลองหน่อย
ลง
หนักอะ
ไหวปะล่ะ ได้เดียวเดียวเดียว
พอทำได้ ง่ายมาก
จริงเหรอ
มันพันกันอ่ะ
มันไม่ถนัดเหรอมันไม่ตรง เดี๋ยวว่าที่ล็อกเป็นที่ล็อก
1 2
เดี๋ยวดิโอ๊ยแป๊บนึง เดี๋ยว เหนื่อยนะไหวเหรอ เดี๋ยวนะ30ป่ะไหวเปล่า
30เหรอ15 6
ไม่ใช่แล้วผิดแล้วลูกช้าไป
เป็นวันไหน
เหนื่อยก็พักก่อนใช่ พอมัน มันเยอะเบาเนี่ย หนึ่งสองพ่อ50นะ โอเคหนึ่งสอง บาย
ลอง
บาย
30นะ ถ้าระหว่าง
ไม่เอาต้องไปถามว่ามาเอาเรื่องเป็นไหว เกือบดีดิ เอาให้แน่จังหวะนะมันเป็นสำคัญที่จังหวะ ไม่ให้ลูกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไม่ใช่แบบนั้น มันต้องจังหวะ การศึกษาสวย เหนื่อยเหรอ มากเหรอ ก็ หนึ่งสองช้าๆเลยครับเดี๋ยว
ขอลอง
สร้างจังหวะ เอาเลยนะถามว่า ใช่ใช่จังหวะนั่นแหละให้มันคือ จะตีทอไป รอพ่อเกิดที่
นี่ไง
มาพอ
มาดูดิ ไม่เกี่ยวคนได้ ดูนะ พ่อ
ใช่แต่มันก็จะเหนื่อยเลยไงแล้วก็หยุดเห็นว่า